ชาวราศีพฤษภครับ ดาวพระเกตุขยับเรื่องเงินนะครับ มีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับต้องบอกว่าดาวพระเกตุจะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งเงินทองนะฮะเป็นช่วงที่กิจกรรมต่างๆมันจะอยู่แถวผลประโยชน์ รายได้เงินพิเศษโชคลาภนะครับหรือแม้แต่การได้ซื้อได้ช็อปได้ใช้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และเงินทองหรือทรัพย์สินนะครับเป็นพิเศษครับ มีอะไรบ้างครับผมจะไล่แต่ละข้อให้ฟังในนี้แต่ต้องบอกว่า ดาวพระเกตุเขาย้าย19กรกฎาคมนะ จนถึง13กันยาฮะแล้วก็ประมาณ2เดือนนะครับจากนี้ไป เริ่มครับเรื่องแรกครับต้องบอกว่าเกิดแรงผลักดันนะครับให้เราต้องหาเงินเพิ่ม เรียกว่า จะหารายได้หลากหลายทางก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียหรือมีความคิดนะฮะ อยากจะหา อะไรเป็นพิเศษหรือหาเงินนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดอยู่นะครับเพียงแต่ว่าคิดออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ แต่รอบนี้2เดือนจากนี้ไปนะครับ บางที เราจะรู้สึกว่าบางทีนะอยู่เฉยๆเพื่อนเคยไหมฮะอยู่เฉยๆรู้สึกว่าเงินมันถ้าจะไม่พอนะฮะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อหาเงินแล้วนะหรืออีกอารมณ์หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของจริงๆนะ ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งเงินทองเนี่ยมันหาช่องทางการเงินให้ได้นะฮะ คือเราจะรู้สึกว่าจำเป็นต้องหาเงินละ แล้วก็อย่างหนึ่งคือดาวแห่งการหาช่องทางการเงินมันเปิดด้วยนะครับ มันก็พอจะเห็น ช่องทางการเงินอื่นๆบ้างนะฮะ บางทีเราอาจจะลองทดสอบทดลองนะฮะในการ ทำอาชีพเสริม บางคนอยากจะขายของออนไลน์บางคนจะรับจ้างพิเศษนะครับ หรือบางที เราอาจจะมีช่องทางการเงินเก่าๆในอดีตนะครับเคยหารายได้ทางใดทางหนึ่งก็เอามาทำเอามาใช้เอามาหมุนหรือลองไป หาวิธีที่หาเงินเดิมๆนะครับเอามา ลองทำดูแล้วสำเร็จนะครับก็เลยมองว่า ใดๆก็ตามมันหมายถึงเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินต่างๆมีช่องทางการเงินพิเศษในส่วนนั้นเข้ามา การเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการหารายได้ทางใดทางหนึ่งครับมันมีจุดคลิกนะฮะ คือมันอาจจะเข้ามาไม่ได้มากนักนะครับบางทีเราต้องการจำนวนขนาดนี้นะครับแต่มันอาจจะได้สักขนาดนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย ให้รู้ว่ามีช่องทางการเงินเข้ามาแล้วนะมันจะมากน้อย พอไม่พออีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่า มาตรฐานดวงชะตาของแต่ละคนมันแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเราจะพยายามขวนขวายเหมือนกันเลยนะครับเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ สำเร็จนะครับในการได้ตังค์แต่ว่ามันจะพอไม่พออีกเรื่องนึงเพราะบางคนโอ้โหหนี้สินมหาศาลมากๆนะฮะ จะให้พอในรอบเดียวเลยบางทีมันก็ยากหน่อย แต่บางคนอาจจะไม่มากนักนะครับเรื่องหนี้สินโอเคยังพอหมุนได้ นึกออกไหมครับฉะนั้นจังหวะดาวก็มีข้อดีคือเงินเข้ามาแน่ๆนะฮะข้อต่อมาครับมันเป็นช่วงของ การวางแผนการเงินในระยะยาว นะครับว่าจากนี้ไป จะต้องทำเรื่องกู้ไหม จะหาสินหรือว่าไปขอสินเชื่อดีหรือเปล่า บางคนวางแผนจะหารายได้ ประจำ ที่คืออย่างน้อยในระยะปีนี้นะครับมันลากยาวเลยนะ จะหารายได้ต่อเดือน หรือต่อวงรอบนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะรับงานแบบ job ต่อ job by job คืองานพิเศษเข้ามาแต่จะรับเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยคือมันจะมีความขวนขวาย ไม่ใช่แค่การหาเงินในช่วงระยะใกล้นะฮะเป็นการหาเงินระยะกลางหรือไกล นะครับมันมีการวางแผนอะไรแบบพิเศษเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นผมก็เลยดูว่าอ่ะอย่างน้อยให้รู้ว่า มันเริ่มที่จะสู้ หรือเริ่มที่จะลองทดสอบทดลองนะครับหาอะไรใหม่ๆที่มันจะเหนื่อยเยอะขึ้นหน่อยแต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยและคุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แสดงว่าเราเริ่มตั้งรับ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาครับ มีเกณฑ์การได้ซื้อของถูกใจของที่อยากได้มานาน ของที่ บางครั้งนะ มันอาจจะเป็น ราคาค่างวดไม่มากนักนะฮะแต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจก็ได้นะครับแปลว่า เราจะได้ซื้อของถูกใจนะหรือบางคนอาจจะ ซื้อของให้คนในครอบครัวกันนะครับคือเป็นการใช้เงินอย่างคุ้มค่า มากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นถ้าเราจำเป็นต้องหมุนหรือต้องใช้ต้องหาจะประสบผลสำเร็จเพียงแต่ว่า เรากำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับรายได้พิเศษเรากำลังทำอะไรนะครับในระยะยาวที่ไม่เคยทำมาก่อนและจะทำ หรือเราก็จะไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จนะครับมันเป็นอีกนัยยะหนึ่งเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์แล้วนะครับ แต่ว่าได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือได้ทำในสิ่งที่เคยคิดอยากทำแต่จังหวะไม่ได้สักทีนะครับเห็นไหมฮะเราเริ่มหาทุกสรรพวิธีในการหมุนในการใช้ในการหาในการเอามาชำระหนี้สินนะครับและสำเร็จนะฮะต้องบอกว่ามันสำเร็จคือจุดเด่นข้อดีนะฮะ ข้อต่อมาครับ ผมมองว่าช่วงนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่หาเนี่ยมันคือซื้อด้วยนะฮะได้ซื้อของถูกใจ ข้อต่อมาครับมันมีโชคฟลุกๆนะฮะอันนี้ข้อดีหน่อย บางคนนึกถึงแต่สิ่งโชคสิ่งดวงนะผมมองว่าอาจจะเป็นโชค จากเรื่องของบางทีเราอาจจะไม่เคยค้าขายลองขายดูนะฮะเอาแปลงทรัพย์สินเป็นเงินทองเข้ามาในช่วงนี้ของบางอย่างพอเอามาเป็นแปลงทรัพย์สินได้นะครับเอาไปขายได้โอเค ก็อาจจะมีไอเดียในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นมา หรือ2นะครับ เป็นช่วงที่ เราอาจจะวางแผนนะครับในเรื่องของการ ให้คนมาช่วยนะครับก็มีคนมาช่วยข้อ3นะครับ มีโอกาสที่จะมีคนมอบอะไรพิเศษให้เรานะฮะ มันจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะฮะหรือการช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ นี่คือจุดเด่นผมเลยมองว่าทั้งหลายทั้งปวงนะฮะสังเกตดีๆครับ มันเป็นช่องทางการหาเงินเพราะดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินมันหนีไม่พ้นคำพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเงินทองทรัพย์สินผลประโยชน์ บางคนมีการร่วมหุ้นร่วมทุนเพิ่มเติมก็ได้ บางคนมีโชคฟลุกไม่คาดคิดอยู่ๆก็ มีคนมอบของขวัญให้หรือว่ามีคนซื้อของให้นะครับมันเป็นทรัพย์สินก็ได้เพราะว่าทรัพย์สินมันก็แปลงเป็นเงินทองได้ถูกไหมครับ ฉะนั้นแปลว่ามันจะมีอะไรพิเศษ มีอะไรฟลุกๆมีอะไรที่มันเป็นเงินที่เข้ามาแต่มันเก็บเงินไม่อยู่นะเพื่อนครับ บางทีอาจจะเป็นเงินที่พิเศษเข้ามาหรือว่าเงินที่เราหาได้อะไรก็ตามมันมาปุ๊บมันออกปั๊บเลย เราจะได้รู้ว่าอย่างน้อยเงินเข้าแน่ๆนะครับ แต่ว่ามันเก็บไม่อยู่แปลว่ามันเข้าปุ๊บใช้ปั๊บทันทีนะครับ แล้วก็มันก็มีอะไรพิเศษเข้ามาให้ชื่นใจนะฮะ บางคนนึกถึงแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ผมมองอาจจะเป็นเรื่องของงานพิเศษเข้ามาหรือว่าเป็นผู้ใหญ่เมตตาคนที่เคยช่วยเหลือกลับมาช่วยเหลือนะครับ ฉะนั้นบทสรุปนะครับ มันมีข่าวดีเรื่องเงินในทุกมิติแต่มันเก็บเงินไม่อยู่หรือไม่ได้มีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองพิเศษเกิดขึ้นนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ